นี่คือเรื่องประหลาด ที่เกิดขึ้นกับผม ผู้หญิงท่าทางแปลกๆที่โผล่เข้ามาในชีวิตผมคืนนั้น
ปะ เดี๋ยวพาไปส่ง
เธอบอกผมว่า
ฉันมาจากอนาคต เช้าวันหนึ่ง หลายปีต่อจากเนี้ย มีผู้ชายแปลกๆคนหนึ่ง ขี่จักรยานมาล้มอยู่ที่หน้ารถฉัน และผู้ชายที่ดูแปลกๆเพี้ยนๆคนนั้นน่ะ ก็คือคุณ
ใครเพี้ยนกันแน่
อะไรนะ
เปล่า
มา เดี๋ยวช่วย ลุกลุกลุก เรียบร้อยปะไปเที่ยวกัน อ่ะให้
อะไรอ่ะ
จะได้ไม่ลืมกัน
แล้วเธอก็จากไปอย่างไร้ร่องรอย ผมพยายามบอกตัวเองว่า เรื่องทั้งหมดผมคงฝันไป แต่
อนาคตมีสิ่งดีๆรออยู่ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ Nutrilite Double X มีผักผลไม้ ห้า สี ที่มีไฟโตนิวเทรียน รวมคุณประโยชน์จากส่วนผสมสำคัญถึง สี่สิบสาม ชนิด Nutrilite Double X จาก amway